การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสกับไพ่เดอะเดวิลจะพูดถึงการงานของคนเกิดวันพฤหัสที่มีเกณฑ์ที่จะต้องระวังให้มากครับ ระวังในเรื่องของปัญหาในเรื่องงานที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับผู้คน ระวังในเรื่องของการทรยศหักหลัง การใส่ร้ายป้ายสี การโยนความรับผิดชอบ การปัดความรับผิดชอบนะครับ หรือว่าการโยนความผิดให้กับคุณนะครับ เรียกได้ว่าจะต้องระวังให้มาก การโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าการโดนใช้งานหนักเกินความจำเป็นต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่จะเสียเปรียบคนในเรื่องงาน หรือว่าเป็นลักษณะของการโดนให้ร้าย การโดนใส่ร้ายป้ายสี ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสเองทำอะไรก็จะต้องเซฟตัวเอง ระวังตัวให้มากรอบคอบให้มากด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องไม่ดีนะครับ ในเรื่องดีเนี่ยไพ่สามเหรียญจะพูดถึง การที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานและความสำเร็จนี้จะเป็นบันไดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อต่อไปรวมถึงการได้รับความช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากบุคคลที่สามที่มีเกณฑ์จะให้ความช่วยเหลือคุณหรือว่าให้การสนับสนุนคุณในเรื่องบางเรื่องหรือในบางสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสจึงเรียกได้ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้มีทั้งอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่ต้องระวังแล้วก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องงานรวมถึงมีความสำเร็จที่รอคอยคนเกิดวันพฤหัสอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้เต็มที่รอบคอบให้มากทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดนะครับแล้วเผชิญกับปัญหาด้วยสติแก้ไขด้วยปัญญานะครับแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินนะครับว่าคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสครับต้องบอกว่าไพ่เก้าคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสใครที่การเงินย่ำแย่อยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินจะดีขึ้นเล็กน้อยเพียงแต่ว่ายังเป็นลักษณะปัญหาที่เมื่อมีเงินเข้ามาก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นจะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับระวังสมดุลในเรื่องของรายรับรายจ่ายการเงินกับไพ่ราชินีแห่งดาบยังพูดถึงการเงินที่ยังไม่มั่นคงนักเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆที่จะมีเข้ามานะครับจะต้องใช้เงินอย่างมีสตินะครับคนเกิดวันพฤหัสแล้วก็รอบคอบให้มากในเรื่องเงินระวังให้ดีมักจะมีเหตุให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นต้องเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสดวงโชคลาภไม่โดดเด่นเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูให้ดีนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสกันบ้างนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ คนเกิดวันพฤหัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องระวังให้ดี ความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางและดูจะไม่มั่นคง จะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแล้ว ทำให้คนเกิดวันพฤหัสมีความขัดแย้ง หรือเกิดปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคู่รักหรือกับคนรักของคุณได้ คุณจะต้องระวังให้มากนะครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัส ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องเลือกให้ดี จะต้องรอบคอบให้มาก จะโชคดีถ้าคุณรอบคอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัส ถ้าเป็นคนโสดกันบ้าง ต้องบอกว่าคนโสดเองก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คนที่เข้ามาก็ยังรู้สึกว่าขาดขาดเกินเกินไม่ใช่ ส่วนคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอยังไม่ถูกใจนะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับ สำหรับวันนี้คนเกิดวันพฤหัสท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปของตัวคุณด้วยนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพฤหัสทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ